ค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้เรามาดูแปลงที่ 5 กันค่ะ แปลงที่ 5 ในหมู่บ้านวิจิตราธานีนะคะ บางนาตราดนะคะ ที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ด้านหน้านี้คือหน้าแปลงของแปลงที่ 5 ซึ่งแปลงที่ 5 นี้ถือว่าหน้าแปลงกว้างมากค่ะ จากด้านโน้นค่ะคุณลูกค้า จากด้านโน้นที่เป็นธงสีม่วงๆนะคะธงสีม่วงๆยาวมาจนถึง ธงสีม่วงด้านนี้นะคะธงสีม่วงด้านนี้ค่ะคุณลูกค้านะคะ คือหน้าแปลงของแปลงที่ 5 นะคะ แปลงที่ 5 มีขนาดความกว้างทั้งหมดอยู่ที่ 478.4 ตารางวาค่ะ ย้ำค่ะ 478.4 ตารางวา ราคาต่อตารางวาตอนนี้เราเสนอขายที่ต่ำกว่าราคาประเมินค่ะ ตอนนี้เราขายอยู่ที่ 18,000 บาทต่อตารางวา ในขณะที่ราคาประเมินของกรมที่ดินอยู่ที่ 20,000 บาทต่อตารางวา ว้าว มันถูกมากค่ะคุณลูกค้า ที่ดินในหมู่บ้านวิจิตราธานี อยู่ใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมิค่ะคุณลูกค้า เดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมาที่แปลงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ 30 นาทีก็ถึงที่แปลงนี้แล้วค่ะนะคะ หมู่บ้านวิจิตราธานีอยู่ในตำบลหอมศีลอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราแต่ว่าอยู่ใกล้กรุงเทพมากนะคะ มาที่ดินแปลงนี้ค่อนข้างสะดวกค่ะนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้เมกะบางนา นะคะ แล้วก็ใกล้ทางด่วนเขาเรียกว่า บูรพาวิถีค่ะ เป็นทางด่วนโทเวนะคะ เดินทางสะดวกมากค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นงามๆค่ะนะคะสำหรับที่ดินทุกแปลงในหมู่บ้านวิจิตราธานีที่เราแบ่งแปลงขายคุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังแปลงที่ 5 กันค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวเดินไปนิดนึงภาพจะสั่นนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าค่ะ พาไปดูด้านหลังก่อนค่ะ อันนี้คือด้านหลังแปลงของแปลงที่ 5 ขนาด 478.4 ตารางวา ราคาขายอยู่ที่ 18,000 บาทต่อตารางวาขายต่ำกว่าราคาประเมิน คุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้ แปลงที่ 5 นี้ด้านหลังจะเป็นรูปหลังแปลงโค้งตามโค้งน้ำค่ะนะคะ ที่ดินติดน้ำค่ะคุณลูกค้า ที่ดินติดน้ำร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ปลูกบ้านอยู่ในพื้นที่เย็นสดชื่นนะคะ เรียกว่าฮวงจุ้ยดีอยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขค่ะ อันนี้คือด้านหลังของแปลงที่ 5 นะคะ หมู่บ้านวิจิตราธานี บางนาตราดกมที่ 36 โปรโมชั่นงามๆ ราคา 18,000 บาทต่อตารางวา คุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้ ช่วงนี้รายการผ่อนก็ไร้ดอกเบี้ยค่ะ แปลงที่ 5 ณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะ